ดีแม็ก หน้าฉลามบกที่ตามหา คันนี้โฉมปี สองพันยี่สิบ เข้าแล้วนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบ นะ เป็น ดีแม็ก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ คันนี้หล่อๆเลยสีดำ ทรงซิ่งจัดทรงมาให้แล้วนะ ป้ายแดง แปดแสนสี่หมื่น ตอนนี้เราไม่ขายเหลือขายเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปร่วม สามแสน บาทกับค่างวดตลอดสัญญาเริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ มาดูตัวรถเลย มา สีดำหล่อๆนะจ๊ะ หน้าห้องเครื่องเดิมๆนะ คันนี้แผ่นเพจอยู่ครบนะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะ นี่น็อตไม่มีการแกะเลยนะคะ ฝากระโปรงเบรก เอ บี เอส ด้วยนะจ๊ะ คันนี้เปลี่ยนท่อมาทั้งเส้น นี่เลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอก ตัว Z ตัวท็อปของตัวเตี้ยเนี่ยจะได้ฟังก์ชันมาครบเลยนะคะ แม็กนะคะ จะเป็นแม็กเวลติดรถอย่างนี้เลย ภายในนะคะมาเป็นระบบกระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองข้างนะคะ ไม่แค่หกหมื่นนะ แถมวัดบูทไปให้แต่ดิฟฟี่ถอดออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ด้านหลัง เบาะหนัง มีแอร์หลัง แล้วก็มีช่องเสียบสายชาร์จให้ อ่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนิดๆนะจ๊ะ เหยียบเบาๆแต่เร้าใจนะคะ คันนี้กล้องทงกล้องถอยมีให้เรียบร้อย กันชนท้ายไม่ใส่ใส่เป็นค้ำหลบป้ายมาแทนนะคะ liner ก็ไม่ใส่ค่ะ วัยรุ่นไม่ชอบใส่ liner กันนะคะ มันจะไม่หล่อ มันจะไม่เท่ไงลูกค้า อ่ะ สวยๆเลยคันนี้คู่มือยังอยู่ครบนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาโฉมหน้านี้อยู่ บอกเลยว่าต้องรีบจัดรีบจองนะคะ เบอร์โทรไลน์ปักหมุดด้านล่างต่างจังหวัดบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า